อ๋อสวัสดีครับฟรอนต์
สวัสดีค่ะ ฟอนค่ะ
อ้าวไปไงมายังไงได้รับเอ่อแสดงซีรีส์เรื่องนี้
โอ ค่ะ ฟอนคาร่านะคะ ก็เป็นมายังไงเหรอคะ ก็คือทางซีรีส์เขามีเอ่อได้ติดต่อมาว่าแบบว่าสนใจให้เรารับบทมาเล่นในเรื่องนี้ค่ะ Dating Game ค่ะ ก็ก็คุยกับผู้กำกับแล้วคือพอเห็นบริษัทเห็นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออไม่ใช่คุยกับผู้กำกับสิคุยกับผู้จัดการ <laughs> ผู้จัดการบอกว่าฟอนต์พี่อยากพี่เชียร์บอกให้อยากให้รับนะเพราะรู้สึกว่าเออมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆอืม
อืม
อ่านบทแล้วค่ะ จนจบหมดแล้ว <laughs> ไปอ่านบทมาตั้งสองรอบ เออ
อืม
สนุกไหมเหรอ สนุกรู้สึกว่าเราสามารถแบบติดตามไปได้เรื่อยๆอ่ะเหมือนตอนเราอ่าน รู้สึกเหมือนเราอ่านหนังสือเขาเรียกอะไรนิยายอะค่ะ ไปเรื่อยๆ แล้วมันรู้สึกว่าไม่ไม่อยากให้มันหยุดการอ่านเพียงเท่านี้อยากอ่านแบบต่อไปจนจบเลย แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องแบ่งอ่านสองวัน เพราะว่าเหมือนมันแบบยังทำไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วก็ perfect มากค่ะ
แต่ character เรายังบอกไม่ได้ใช่ไหม
น่าจะบอกได้แหละคนอื่นเขาบอกกันแล้ว
ยังเขาบอกยังไม่ให้บอก
เอาจริงเหรอยังให้บอกเหรอเป็นสาวสวยค่ะ
เออ เออ
บอกคร่าวๆเหรอคะ
เป็นคนดี
เป็นคนดีแหละ <laughs> เป็นคนดีเป็นคนดีค่ะ ก็เป็นเป็นผู้หญิงคือคือเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับออฟฟิศอยู่แล้ว เกี่ยวกับบริษัทแล้วก็เป็นหนึ่งในคนในออฟฟิศที่มีบทบาทสำคัญ
อืม
ค่ะ
ของเรามีคิวถ่ายไปแล้วยังจ๊ะ
ตอนนี้ยังค่ะ
ยังใช่ไหม
ใช่
แล้วยังไงได้แบบได้เจอนักแสดง
แต่ว่าจริง ๆ มีคิวแบบว่าเวิร์กช็อปอ่านบทอะไรอย่างงี้กันแล้ว แล้วก็เจอนักแสดงน่าจะเกือบเจอครบทุกคนหมดแล้วค่ะ เออ
อืมบรรยากาศเป็นยังไงในการที่ว่าเราเจอเพื่อนเพื่อนนักแสดง
ตอนแรกกังวล เพราะว่าตอนแรกยังไม่เจอพี่โอ คือเหมือนแบบเหมือนเราเป็นผู้หญิงคนเดียว <laughs> ก็แบบอุ๊ยเขาเรียกเกร็งเกร็งกิเดสแบบไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกคนแบบน่ารักมาก friendly ทุกคนเลย แล้วก็ตอนเวิร์กช็อปอะค่ะ มีโอกาสได้เวิร์กช็อปกับคุณโคจิ แล้วคือตอนแรกก็รู้สึกว่าเราต้องพูดภาษาอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏเขาก็พูดภาษาไทยได้คล่อง แล้วก็เป็นคนแบบตลกจริง ๆอะแบบคือเราก็ได้ยินคนพูดว่าเขาเป็นคนที่แบบมีพลังบวก แล้วก็เป็นคนตลกมากๆอยู่แล้ว แต่ก็ไม่คิดว่าเจอกันครั้งแรกเราจะเห็นแบบมุมนี้ของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีจุดหนึ่งที่เหมือนพอเวิร์กช็อปเสร็จใช่ไหมคะ ออกจากห้องแล้วโคจิเขาก็บอกว่าเก่งเก่งมากเลยพูดภาษาไทยเก่งมาก แล้วหนูก็หันไปมองหน้า แล้วหนูก็ถามเขาว่า เอ๊ะ คิดว่าหนูเป็นคนประเทศอะไรเหรอคะ เขาบอกว่า เอ้า คิดว่าเป็นคนญี่ปุ่น <laughs> หนูก็งงว่าทำไมตอนแบบเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ย แบบคุณโคจิเขาชมตลอดเลยว่า เก่ง เก่งมากจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะเป็น feel นี้ คือที่แท้เขาคิดว่าเราเป็นคนญี่ปุ่นมาตลอดเลย
อืมแล้วจริงๆเราคุยภาษาญี่ปุ่นกับเขาได้ปะ
ได้เป็นบางคำแต่ว่าคิดไม่ไม่ได้แล้วกันค่ะไม่ไม่มั่นใจแล้วกัน <laughs> พูดภาษาไทยดีกว่า คือภาษาญี่ปุ่นมันเหมือน feel แบบ แปลออกเป็นบางแบบเป็นบางคำเฉยๆแล้วก็เดาออกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ไม่ได้เรียกว่าพูดได้ขนาดนั้น
อื ม แล้วเป็นไงแล้วได้ได้สอนภาษากันและกันอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มีบ้างค่ะ แต่ว่าเจอกันครั้งหนึ่งอะแล้วก็เลยยังไม่ได้แบบมีโอกาสได้สอนอะไรเยอะ แต่ว่าคิดว่าถ้าเจออีกก็คงสอนภาษาไทยให้โคจิไปเรื่อยๆค่ะให้เขาตามทันอย่างเช่นแบบฮอปอะไรอย่างเงี้ยคลินิกจัดฟันใกล้ฉัน
อืม
<laughs> ก็คือข้าม step ไปเลยค่ะ
อืม
เออ
อ่าฝากผลงานนี้ก่อนละกันอ่า
โอเคค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากนะคะซีรีส์นะคะเรื่อง Dating Game ด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่คิดว่าทุกคนดูง่ายดูย่อยง่ายได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ แล้วก็สนุกแน่นอนเข้มข้นแน่นอนฝากด้วยนะคะ
อ่ามาพูดถึงงานของเราบ้างตอนนี้มีมีนอกจากงานนี้แล้วมีงานอื่นอีกไหมครับ
ค่ะ อุ๊ย <laughs> ตอนนี้หลักๆเลยค่ะ ก็เป็นศิลปินวง QRRA นะคะ QRRA ค่ะ ก็จะทำเป็นแนวแบบดนตรีแนว T-pop
อืม
ตอนนี้ก็ develop กันอยู่ก็กำลังจะมีซิงเกิลใหม่นะคะ ใช่ ก็อยากจะฝากฟ้อนด์ QRRA แล้วก็คนอื่นๆที่เหลือใน QRRA เยอะๆเลยนะคะ รวมไปถึงจริง ๆ ก็มีอีกผลงานหนึ่งแต่ว่ายังบอกไม่ได้ ใช่ แต่ว่ามีเรื่อยๆให้ทุกคนได้ติดตามแน่นอนค่ะ
ผลงานที่บอกไม่ได้จะเป็นทางด้านไหนนะนิดนึงนิดนึงนิด
แสดง ผลงานทางด้านแสดงค่ะ
แสดงอ๋อ
เป็นนักแสดงเรื่องแรกเลยเหรอคะ
ใช่ เอ่อ ถ้าแสดงเหรอคะ ไม่ค่ะ ก็มีอีกแบบหมายถึงว่ามีอีกอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ใช่ ว้าว
อุ้ยอ่าแล้วแล้วแล้วงานเพลงต่างๆหรือว่าทัวร์มีอะไรมาไงบ้าง
ตอนนี้เหรอคะ ทัวร์ยังไม่มีค่ะ แต่ว่างานเพลงก็คือมี QRRA มีเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีเวนต์ด้วยค่ะ วันที่ เอ้ยวันนี้อันนี้ on เมื่อไหร่คะ น่าจะ on วันนี้แหละใช่ไหม วันที่ 13 13 นี้มีนานี้ก็มาเจอกับ QRRA ได้อีเวนต์ของ Plenary ค่ะ
อ่าแล้วเราแบบจะได้ฟังเพลงใหม่ๆอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ฟังเพลงใหม่ๆเหรอคะ คิดว่าได้ฟังแน่นอนค่ะ แต่ว่าเร็วๆนี้
หมายถึงว่าปีนี้ได้ฟังแน่นอน
ยังไม่รู้ช่วง ใช่ ยังไงปีนี้ก็ได้ฟังแน่นอนค่ะ
แล้วจริงๆอ่ะ
จะโตขึ้นทุกจะโตขึ้นทุกซิงเกิลใช่ไหมที่บอก
ถูกต้องอ่ะก็ไม่แน่เราเราเหลือแนวอะไรอีกอะอาจจะมาแนวแบบ จริงๆ bad bad ก็ทำไปแล้ว
อืม
หวานหวานก็ทำไปแล้ว สวยๆก็ทำไปแล้ว เหลือแนวอะไรเซ็กซี่
อื มอืม
รอดูค่ะ รอติดตามค่ะ
เออ นอกนอกจากการแสดงเพลงแล้วเรายังมีอะไรที่ยังอยากจะทำอีกไหมครับในปีนี้
ยังมีอะไรที่อยากจะทำในปีนี้เหรอคะ จริง ๆ จะยังมีอีกเยอะมากๆค่ะอยากจริงๆอยากลองแบบพากย์เสียงอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันเป็นศาสตร์ที่ยากมากๆ คือก็คงต้องฝึกแล้วก็ไป cast อะไรอย่างงี้ก่อน ถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำสิ่งนี้ด้วย แต่ถ้าในปีนี้อยากมุ่งมั่น QRRA อย่างเต็มที่แล้วก็งานแสดงค่ะอืม
อืมคิดว่าแบบเราจะได้เห็นแบบละครเพลงละครเวท
อุ๊ยละครเวทีเหรอ
ี
เคยมีความคิดอยาก ตอนนี้ก็ยังอยากอยู่ แต่ก็รู้สึกว่า แต่ถ้าอนาคตได้ทำก็ดีค่ะ ถ้าใครสนใจก็เรียกไปได้นะคะ
อืม อืมมันต้องแบบว่าเราต้องไป audition อะไรอย่างเงี้ยเปล่าให้เขาเปิดอ่ะ
ใช่ หนูคิดว่ามันเป็นศาสตร์ที่ยากอะ เพราะมันเหมือนแบบไม่มีการ cut อะ มันคือการที่ action รู้สึก แล้วก็ต้องร้องเพลงไปด้วย มันเป็นอะไรที่ท้าทายมาก ๆแต่ถ้าทำได้ก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง
อืม เออแต่ยังคือก็ยังรับงานอย่างอื่นได้อีกนะ
ใช่ค่ะ รับทุกอย่างค่ะ
ฝากเลย
มีอะไรฝาก
อ่าฝากเลย
ค่ะ ก็ขอฝากนะคะ ฟ้อนด์นะคะ แล้วก็ซีรีส์เรื่อง Dating Game นะคะ รวมถึงวง KARA ด้วยนะคะ จ้างได้นะคะ สนใจพรีเซนเตอร์ทุกตัวเลยค่ะ ขายเก่งค่ะ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตถ่าย